สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับอิคคิว LeBron FamilyFun
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
วันนี้เราจะไปที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับทุกคนแล้วที่ที่เรากำลังจะไปเนี่ยเขามีให้ลองเซิร์ฟสเก็ตเกือบทุกรุ่นครับทุกคนจะได้รู้ว่าเฮ้ยเซิร์ฟรุ่นแพงๆเฮ้ยเซิร์ฟรุ่นนี้มันเล่นดีเล่นอะไรยังไงนะครับเราก็แบบเพราะว่าบ้านเรามันมีเซิร์ฟอยู่มาสองรุ่นใช่ไหมเลยวัน
อ่าใช่ฮะ
ใช่
แล้วบอกเลยนะครับรุ่นที่เขาให้ลองเนี่ยมี carver มี yow แล้วก็มี slide ครับโอ้น่าเล่นมากเลยอ่ะโอ้แล้วแล้วเราจะได้เล่นเซิร์ฟแบบคุณภาพดีนะทุกคนว่ามัน
ใช่
ชื่อ slide เหมือนสเก็ตบอร์ดเลย
จะเป็นยังไง
เพราะว่าราคาเนี่ยเป็นหมื่นเนี่ยเรายังไม่เคยเล่นใช่ไหมครับ
ใช่
วันนี้เนี่ยหายากนะครับร้านที่แบบว่าจะมีให้เราลองโดยที่โดยที่ยังไม่ได้ซื้อ
จะได้เล่นฟรี ใช่
และของแพงด้วยใช่ไหม
ใช่ อยากลอง yow มากเลย
โอเคครับ
นี่นะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์แล้วนี่ต้องใส่แมสป้องกันภัยนะ
ใช่เราไม่ได้มาห้างนานมากครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องใส่อุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
พร้อมนะครับอุปกรณ์
รอบหลายเดือนมากทุกคนเราไม่ได้มาเที่ยวเลย
โอเคครับนี่ครับ เราก็อยู่ข้างหน้าตรงนี้ครับ นี่มาถึงแล้วนะครับ
ใช่ฮะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันไป
โอเค ป้าย
นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็เจอแล้วนะครับนี่ครับทุกคนมีร้านเซิร์ฟให้ลองเยอะมากมีเยามีอะไรด้วยฮะ
ใช่มีให้ลองเยอะมากเลย
ใช่นี่ครับเราก็มีนี่เขาก็มีลานให้เราลองด้วยใช่ไหมครับคิว
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ฮะ
เคบอกเลยว่าสนุกแน่เดี๋ยวเราไปลองกันครับ นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Surf Skate Planet แล้วนะครับทุกคนนี
ใช่แล้ว
่
ตอนแรกเราไปที่ร้านใช่ไหมแล้วเขาปิดเพราะว่าเขามาทำอะไรครับ
เพราะว่าเขามาจัดงานที่นี่นะครับ
ที่ห้างอะไร
ที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์นะครับ
ใช่ เพราะว่าเป็นบูธของอะไรครับอันนี้
เป็น Sport
งาน Sport Expo
Sport Expo ใช่
ใช่ มีถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
มีถึงวันที่สิบเอ็ดเองนะครับทุกคนเหลืออีกสี่วันนะครับทุกคนต้องรีบมานะครับไม่งั้นเดี๋ยวหมดก่อนแล้วเนี่ยเขามีให้ลองเซิร์ฟหลายอันมากครับแล้วเนี่ยเซิร์ฟดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก็เลยอยากมานะครับบอกเลยว่าร้านนี้ดีมากเลยนะครับทุกคน
ดียังไงมั่งร้านนี้
ก็คือเขามีบอร์ดให้ลองหลายอันรุ่นดีๆแถมเขามีร้านให้ลองมีอะไรให้ลองใช่ตื่นเต้นด้วย
เดี๋ยวเด็กๆก็ตื่นเต้นเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีบอร์ดให้ลองเกือบร้อยบอร์ดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
และที่สำคัญก็คือมีบอร์ดชื่อชั้นนำทั้งนั้นเลยไม่ว่าเป็นแบรนด์อะไรมั่งนะ
ฮะ มีทั้ง yow มีทั้ง slide มีทั้งอะไรต่างๆนานาครับ
carver ด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วมีอะไรที่เราเล็งไว้มั่งไหม
มี yow กับ slide
มี
แล้วคิดว่าจะได้ไหมวันนี้ได้กลับบ้านไหม
ผ่านเขาไปก่อนครับ
โอเคครับ
บอสใหญ่
พาเราไปดูบรรยากาศในร้านหน่อยได้ไหมครับ
ได้ฮะไป
โอเคครับไป
นี่นะครับตอนนี้มีลานกว้างให้เราลองนะครับนี่มีบอร์ดเยอะมาก
ครับ โอ้มีตัวฮิตนู่นด้วยครับ
โอ้โหลายแต่ละอันเท่มากครับทุกคนแถมมีลานกว้างให้เราไปเล่นด้วยนะครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
เออตอนันี้เราอยู่ที่เจ้าของร้านใช่ครับแล้วเราก็จะไปที่ร้านวันนี้แต่พอดีร้านปิดมาจัดบูธที่นี่
บ อ่าครับผม <laughs> ครับผม
ก็เลยตามมาที่นี่เลย
ขอบคุณมากเลยอุตส่าห์ตามมาถึงที่นี่นะครับ
ใช่ครับเขาเขาอยากได้ที่เขาเล่นซิกตี้ซิกอยู่แต่
ครับผม แล้วตอนนี้ดูตัวไหนอยู่เอ่ย
ก็วันนี้ก็มาดู yow ดู carver ดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ได้ลองก่อนได้นะ เรามีตัวลองมาฮะขนมาตัวลองมาให้เต็มเลยนะครับ
โอ้ ได้ครับ คิวครับพี่ก็มีตัวรองให้เต็มเลย
ครับผม อยากลองตัวไหนครับ
อยากลองมัน
ไม่ใช่
ง่ายๆก่อน
ยาว อ่าเดี๋ยวมาลองกันครับ
โอเคครับนี่ครับ
ครับผมเชิญเลยครับลูก
ได้ลองด้วย
น่าเล่นมากครับ
จากที่ลองแล้วเป็นไง
มันแบบลื่นแบบมันดีมากครับทุกคนน่าเล่นมาก
ใช่ครับ ที่ที่โชว์
ใช่ครับก็มีให้ลองทุกยี่ห้อที่วางขาย
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัว
ครับ
Carver เป็น truck bushing truck bushing ก็จะเหมาะกับคนชอบออกแรงเยอะ
เอา
เอาไว้ฝึกท่าที่ถูกต้องก็เป็นที่สุดของ
อ่า
truck bushing ก็คือยี่ห้อ carver ครับ
แผ่นที่เขาเตรียมไว้ให้เนี่ย สามารถไปลองได้เลยใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเกิดอยากได้คำแนะนำถามกับเจ้าหน้าที่ได้ทุกคนว่าอยากได้
ครับ
feel หน้าไวหรือว่า feel ออกแรงเยอะก็ถามได้อ่ะเมื่อกี้เราลอง carver ไปแล้วเนอะเราลองยาวไปแล้วเดี๋ยวให้ลอง slide slide ลองไปยัง
ยังครับ slide
slide เป็น truck สปริงแต่ว่ามีความแข็งออกแรงเยอะกว่ายาวอีกนิดนึงแต่ไม่ถึงกับ carver อ่ะเดี๋ยวลองลอง slide กัน
เดี๋ยวขอลอง
Feel the sunny days caress our skin when we begin to thaw. All the white noise fading out to the void of everything we done. We always make mistakes, but round up just where we began.
ลื่นแล้วก็เลี้ยวง่ายดีกว่า
เลี้ยวง่ายขึ้น
ค่ะ
ถ้าถ้าสามมันที่เล่นมาชอบอันไหนที่สุด
ชอบอันนี้
อันนี้เหรอ
ค่ะ
อ๋อโอเค ลองให้อาแบงค์เลยลองซินี่ครับอาแบงค์ เมื่อกี้เนี่ยเขาให้ลองทุกอันเลยไม่เป็นยาวเป็น carver อ๋อ
ความรู้สึกอะมันพอเวลาเลี้ยวแล้วมันเหมือนส่งแรงช่วยอะ
อ๋อโอเคครับ นี้จะลองแบรนด์อะไรต่อครับ
เพนนีฮะ
เพนนีนี่ครับ
เนียบเหรอ
เป็นล้อแบบ shark ครับ ไหนคิวลองไปลองสิ
ใช่ พูดถึงเพนนีเมื่อกี้ฮะ
ทำไม
ดีมากคือแบบแม่คืออยากได้มันดีมากเลยอ่ะ
โอเคครับดูตัวนะครับเพนนี
เพนนีเพนนีเลยอ่ะ
โอเค แล้วนี่เราเราลองไม่ครบนี่คือติดใจเพนนีแล้วเหรอ
ใช่ไม่ต้องไม่ต้องดูอะไรแล้วครับเอาแค่เพนนีอันเดียว
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวเราไปถามคำแนะนำจากพี่เขาดีไหม
โอเค
ว่าแต่ละแบรนด์มันแตกต่างกันยังไงและแบรนด์ไหนที่เหมาะกับเด็กแล้วอีคิวชอบเพนนีแล้วเป็นยังไงบ้างโอเค
อุ้ย โอเค
ต้องพูดถึงระบบ truck ก่อน ระบบ truck หลักๆมีอยู่สามระบบ ระบบแรกคือระบบสปริง ระบบสปริงก็คือก็จะหน้าไวออกแรงน้อย แบรนด์ที่เป็นที่นิยมของคนไทยก็คือยี่ห้อเยาที่อยู่ทางด้านนู้นเยาโย่ อ่านี่คือระบบสปริงก็จะหน้าไวแล้วก็สำหรับระบบที่สองระบบ bushing ที่เป็นที่นิยมแล้วก็คุณภาพดีสุดก็คือ carver
อืม
ก็จะเป็นอยู่ฝั่งนี้ใช่เป็นยี่ห้อ carver แล้วก็ระบบที่สามก็เป็นระบบพวกอะแดปเตอร์ เพนนีหรือว่า spice สเก็ตก็สำหรับสำหรับเด็กนะอ่า
อ๋อ
slide เป็นระบบสปริงเหมือนกับยาวแต่ว่าแข็งกว่ายาวขึ้นมานิดนึง
อ๋อสปริง อืม
ก็เป็นแบรนด์ที่คุณภาพราคากลางๆที่คุ้มค่ากับราคา
อืม
slide เป็นจากประเทศสเปน yow ก็ประเทศสเปนครับส่วน carver เป็นอเมริกา นี่คือสิ่งที่ร้านเราให้กับลูกค้าที่มีมากกว่าแค่ซื้อมาขายไปในออนไลน์
อืมดีมากๆครับ
แล้วรวมถึงเรารับประกันที่ร้านหนึ่งปีด้วยครับ มีปัญหาอะไรเข้ามาที่ร้านได้เลย
อ๋อครับ
แค่ได้มาลองแผ่นแล้วก็เลือกแผ่นที่เหมาะสมกับลูกค้า แค่นี้ผมว่าก็เกินคุ้มแล้วครับ
ครับ
ครับ
เดียวมานี่คุ้มไหมวันนี้
คุ้มครับคือแบบถึงเราจะไม่ได้ซื้อแต่เราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเซิร์ฟเยอะมากเลยครับ แล้วก็
ใช่
มีสิทธิ์อาจจะได้ซื้อนะถ้าถามแม่ก่อน
มีสิทธิ์ได้ซื้อด้วย
ใช่
อ๋อเหรอ โอเคครับ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเนี่ยคือตอนที่เรามาดูเซิร์ฟสเก็ตแล้วนะครับ ก็คือสนุกมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็มีเซิร์ฟหลายอันให้เราเล่นด้วยนะครับ นี่แถมมีลานกว้างให้เล่นด้วยนะผมชอบมากเลยนะครับนี่
ใช่เพื่อนๆถ้าจะมาก็ต้องรีบมาเพราะว่ามีถึงแค่วันที่สิบเอ็ดนะครับ
ใช่ฮะอีกแค่สี่วันเองครับ
ใช่ดูครับบรรยากาศในร้านคนก็ มาลองกันเยอะมากครับโดยเฉพาะมีบอร์ดให้ลองกันประมาณยี่สิบกว่าแบบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ฮะ แล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องเลบอนนะครับทำคลิปต่อต่อไปแล้วลืมกดดิ่งที่บ๊ายบายสมัยไอคิว บอดเทอร์รี่ฟ้าตอนนี้เราไปแล้วบ๊ายบาย
บายครับ
ไปเลบอนเราไปลองซื้อของ
โอเคครับ